สวัสดีครับผมเดอะ ภูมิ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Poom กันอีกเช่นเคยนะครับก็คลิปแบบนี้ผมก็ไม่ได้ถ่ายมาค่อนข้างนานแล้วนะผมถ่ายแต่แบบในบ้านแต่แอบสงสารอะไรแบบประมาณนี้แหละนะฮะก็สำหรับคลิปวันนี้นะครับก็เป็นเรื่องงามยามดีที่ผมจะถ่ายสำหรับคลิปนี้เลยนะ คลิปนี้นะครับก็หลายคนก็อาจจะเห็นชื่อคลิปกันแล้วนะครับที่กดเข้ามาดูก็คือ คำเตือน
วิดีโอนี้อาจมีพฤติกรรมไม่เหมาะสมเด็กไม่ควรเรียกผู้ปกครองมาดูด้วยและห้ามลอกเลียนแบบเด็ดขาด
ไปดูคลิปกันเลย ผมนะครับจะวิดพื้นนะครับว่าหลังจากที่ผมเคยทำไปช่วง ประมาณเดือนหรือสองเดือนที่ผ่านมานะครับผมก็จำไม่ได้นะว่าผมเคยทำนานหรือยังนะก็ในช่วงนั้นนะครับก็ผมได้ทำวิดพื้นไปนะว่าผมวิดพื้นได้เยอะที่สุดกี่ครั้งนะแบบไม่พักนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็เป็นแบบนั้นเลยนะครับว่าผมจะวิดพื้นได้กี่ครั้งนะก็ผ่านมันค่อนข้างจะนานถึงเดือนถึงสองเดือนแล้วนะฮะโอเคนะครับสำหรับวันนี้นะผมคิดว่า ต่ำๆก็จะประมาณห้าสิบครั้งนะผมคิดว่านะครับก็น่าจะถึงนะ โอเคนะครับก็ที่ผมหวังไว้ว่าประมาณห้าสิบครั้งก็เพราะว่าผมก็ค่อนข้าง ช่วงนี้ก็ค่อนข้างออกกำลังกายอยู่นะครับก็ไม่ได้ออกสม่ำเสมอทุกวันหรอกก็ มี ลืมมี ไม่ว่างบ้างนะครับก็ นั่นแหละนะโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับก็สามารถมาออกกำลังกายตามผมด้วยก็ได้นะสำหรับใครที่อยากทดสอบว่าตัวเองมีสมรรถภาพทางกายหรืออกำลังเท่าไหร่นะครับก็มาทดสอบกันในคลิปนี้กันเลยนะครับผมก็โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาก็ไปดูกันเลยนะครับว่าผมจะวิดพื้นได้กี่ครั้งนะครับเยอะที่สุดนะโอเคไปดูกันเลย ก็ดูจบกันไปแล้วนะครับสำหรับการที่ผมวิดพื้นไปนะครับ ก็ดูกันว่าผมไม่ถึงห้าสิบครั้งนะ เออก็สี่สิบสองครั้งนะครับก็ ถือว่าเพิ่มจากครั้งนั้นขึ้นมาสามครั้งนะ สำหรับคลิปนั้นถ้าใครยังไม่ดูเดี๋ยวผมขึ้นให้ตรงตัว ไอ นะครับตรงนี้ใช่ไหมหรือตรงนี้ผมจำไม่ได้ตรงนี้แหละคิดว่านะทางนี้นะครับ โอเคนะครับก็ผมได้สี่สิบสองครั้งเพิ่มขึ้นมาสามครั้งนะ ก็แค่นี้ก็ถือว่าภูมิใจแล้วนะครับแต่ก็ยังไม่ถึงคาดนะครับที่ผมคาดหวังไว้คือห้าสิบครั้งนะครับก็เหลืออีกตั้งแปดครั้งเลยนะครับ ตอนแรกนะผมก็ ผมคิดว่าผมจะทำให้ได้ถึงห้าสิบครั้งนะครับแต่แบบมันเมื่อยนะครับมันเมื่อยแขนจริงๆนะถ้าไม่เชื่อลองทำดูนะครับลองทำดูมันเมื่อยจริงๆนะครับถ้าแบบ ถ้ามันเกิน limit ตัวเองมันมันไม่ไหวนะครับมัน มันจะทำให้เกิดอาการบาดเจ็บได้นะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ถ้าใครชอบนะครับก็ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปออกมาให้ทุกคนดูแบบนี้กันเรื่อยๆนะครับสำหรับใครที่อยากออกกำลังกายหรืออยากฝึกการออกกำลังกายแบบง่ายๆนะครับก็ ถ้ามีใครสนใจก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปบอกผมด้วยนะครับผมก็จะ หามาให้ทุกคนนะครับหามาสอนทุกคนนะครับก็ อ่ะผมขอพูดอย่างหนึ่งก่อนนะครับก็คือผมไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญนะเออผมไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะก็ต้องขอลาเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ